สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลใน Danish Room นะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลมีประโยควลีที่ควรรู้นะคะ ในชีวิตประจำวันมาฝากทุกคนนะ เรามาเริ่มคำที่ว่า hvad så มีความหมายว่าอะไร hvad så นะคะ hvad så เนี่ยมีความหมายได้หลาย ลักษณะนะคะ แล้วแต่บริบทในการคุยนะ อย่างเช่นถ้าจะถามว่า เป็นยังไงบ้างนะ อย่างเช่น สมมุติติวเตอร์เดินไปตามถนนแล้วเจอเพื่อน Hej hvad så เป็นไงบ้างนะ หรือว่า เราจะทักทายด้วยคำว่า hvad så ก็ได้ Hey เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่นะ หรือว่าเราอาจจะนั่งดูโทรศัพท์ตืดๆแฟนเราเดินมาแฟนเราก็อาจจะทักทายแล้วว่า hvad så ก็คือทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะhvad laver du ประมาณนั้นนะ ต่อมาคำว่า hvad sker der hvad sker der ก็ประมาณว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่านะ hvad sker der นะ อย่างเช่นถ้าแบบในรูปเลยแฟนงอนผู้ชายถาม hvad sker der นะ เกิดอะไรขึ้น ต่อมานะคะ hvad er der galt hvad er der galt คำนี้ก็มีความหมายเดียวกับคำว่า hvad sker der นะ hvad sker der ตรงนี้นะก็ hvad er der galt นะคะ มีความหมายว่าเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้น แต่วิธีการออกเสียงคำว่า hvad er der galt hvad er der galt er อยู่ในลำคอนะ แล้วก็เสียงต่ำมันก็จะออกเสียงชัด hvad er der galt โอเค คราวนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาแบบ ชาวเดนมาร์กพูดเนี่ย เขาก็จะพูดแบบ fluent เนี่ยก็คือไหลลื่นใช่ป่ะคะเขาจะพูดว่า hvad er der galt hvad er der galt เราแทบจะไม่ได้ยินคำว่า er เลยนะ มันก็จะกลายเป็นลากเสียงยาวไปเป็น hvad er der galt hvad er der galt เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของติวเตอร์เยลนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแวะเข้ามาสอนและทักทายเรื่อยๆนะคะ ใน 2 4 2 นี้นะคะ Det er min nytårsforsæt นะคะ ในการที่จะทำวิดีโอให้มากขึ้น หาเวลามาทำให้มากขึ้น ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งด้วยค่ะ